โอเคครับ นี่ก็จะเป็นฮีโร่ที่มีชื่อว่า Bonnie นะครับ ฮีโร่ใหม่เข้ามาแล้ว นี่เลย โอ้โห สุดน่ารัก มาแล้ว <laughs> ทำไมตัวน่ารักมาเยอะจังนะครับ นี่เลย ก็จะมีแบบตุ๊กตานะครับ เป็นอาวุธของเขาใช่ไหมเนี่ยเป็นสาย mage นะ โอ้ น่ารักมากครับ ผมสีสีอะไรเนี่ย โอเค มีตุ๊กตาสีเหลือง สีม่วง แล้วก็สีชมพูเนาะ สาย mage เดี๋ยวแวะพามาดู skill กันคร่าวๆนะครับ แบบอ่าไม่ละเอียดนะ เพราะว่ามันเพิ่งมานะมันจะมีการปรับ โอเค รูป skill ก็จะเป็นรูป skill ของวีล่ากับ <laughs> แคฟเฟนี่นะครับ ก็ยังไม่มานะครับ รูป skill เดี๋ยวมาดูกันก่อน น่าจะเป็นอ่าสาย mage ที่โจมตีไกลนะครับ แล้วตีเป็นกายภาพซะด้วย เวลาตีนะครับก็ปกติเนาะ นี่ ตีเป็นสายไกลนะ ขว้างอะไรไม่รู้ออกไป <laughs> ตุ๊กตาสีเหลืองหรือเปล่า skill ที่หนึ่งครับ เหมือนจะขว้างระเบิดออกไปนะครับ เป็นระเบิดตุ๊กตานะ โอเค ทำความเสียหายเวทเนาะ ก็เปิด map ด้วยเหรอ โอ้โห พอขว้างไปปุ๊บก็จะเปิด map นะครับ แล้วพอขว้างไปสองอันซ้อนกันเนี่ยมันก็จะระเบิดเนาะ โอ้โห มันขว้างได้กี่อันเนี่ย สามที่ สี่ที่ เฮ้ย สามที่เนาะ สูงสุดสามที่เนี่ยมันก็จะระเบิดเลย อารมณ์คล้ายๆกับอ่า skill หนึ่งอิกกี้นะ แต่ว่าตัวนี้เวลาใช้อ่า combo สองครั้งเนี่ย พอระเบิดเนี่ยมันก็จะวิ่งเร็วนะครับทำให้แบบตัวเรานั้นวิ่งเร็วอะนะ นี่ โอ้โห วิ่งโคตรเท่ เฮ้ยวิ่งเท่จริงนะ โอเคครับ เดี๋ยวมาดู skill สองกัน เฮ้ย อ๋อ เหมือน เหมือนทำสัญลักษณ์ฝั่งตรงข้ามนะครับ อันนี้ต้อง combo กับ skill หนึ่งป่ะ มันจะทำให้แบบระเบิดแล้วก็ อ่า เขาเรียกว่ายังไง วิ่งเร็วนะครับ เพราะว่า skill หนึ่งก็ใช้ได้หนึ่งรอบนะ กด skill สองไปปุ๊บแล้วก็ skill หนึ่งอะไรอย่างงี้เนี่ย ก็จะ combo กันได้ แรงอยู่นะ ถ้าผมออกของกัน เอ่อ ออกของเวทเนี่ยนะครับ อันนี้ยังไม่ได้ออกของนะครับ เปิดตาซะด้วยนะ skill หนึ่ง เปิด map นะครับ skill หนึ่ง ตุ๊กตาสามสีนะ ก็จะแสดงออกมาเลยครับ มีทั้งสีชมพูแล้วก็สีม่วง สีเหลืองอะไรอย่างเงี้ย พี่เขาขว้างไป อะไรเนี่ย ulti ulti ดู <laughs> อะไรลงไปเต้น อะไรลงไปเต้นครับ ทำ damage เวทนะครับ อ่า เป็นตุ๊กตาสีม่วงนะ ลงไปเต้นนะ ก็ เฮ้ย มันคล้ายกับอิกกี้เลย แต่ว่าอันนี้จะใกล้กว่านะ แต่ว่า skill ที่หนึ่งกับ skill ที่สองเนี่ย แรงมากเลยนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวลองทดลองอะไรแป๊บหนึ่งนะ สองหนึ่งใช่ไหมถ้าใช้ถ้าแบบใช้จริงๆ สองหนึ่ง คือมันจะระเบิดเลยนะ แถม skill หนึ่งนี่ยังวางได้สามที่นะครับแต่ว่าใช้ได้ทีละครั้ง โอเค ระเบิดไหม นี่ผมเปิดอันนี้อยู่นะครับเปิดไม่ลด cooldown เดี๋ยวลองลองลองแป๊บนึง เดี๋ยวจะดูต่อดูต่อได้เลยนะครับ วางดักพุ่ม แต่ว่าเวลาเวลาฝั่งตรงข้ามเดินมาเนี่ยนะมันจะไม่ระเบิดทันทีนะ คือเราต้อง ทำให้มันระเบิดโดยการแบบใช้อีกรอบนึงนะครับ เปิดพุ่มจริงไหม เนี่ยเปิดพุ่มนะครับ ประมาณนี้ อืม skill ยังไม่ได้ออกของก็ถือว่าแรงใช้ได้นะครับไม่แรงใช้ได้แรงสุดๆเลย มาแบบนี้ก็ วางวางมันเลยครับ skill หนึ่ง สายเวทแบบเต็มตัวไปเลย จะมาลองดูว่ามันจะแรงแค่ไหนกันเชียว สำหรับอ่า skill สอง skill นะครับ ที่จริงเนี่ย สองหนึ่งก็น่าจะ พอต่อไปแบบแรงๆแล้ว ประมาณนี้ระเบิด อืมตาย <laughs> โอเคถ้าเป็นแทงนี่อาจจะตายยากนะครับแต่ว่า เป็น creep อ่าเลเวลยังไม่โหดนะครับ ดูการระเบิดรัวๆสิดู damage ต้องใช้อีกรอบนะถึงจะระเบิดนะครับ ระเบิดรัวๆเลยล่ะ ถ้าเราวางตรงกลางเนี่ยถ้ามีคนเดินมามันก็จะยังไม่ระเบิดนะครับ เนี่ย เห็นไหมมันแค่เปิด map เฉยๆเราต้อง combo แบบ รัวๆนะ วางดักหน้าปุ๊บนี่ <laughs> skill หนึ่งตาย
You have defeated an enemy.
อันนี้ปิดรถอ่าปิดไม่ลด cooldown แล้วไอ้ปิดลด cooldown แล้ว ต้อง combo ยังไงสองหนึ่ง ตุ้มครึ่งหลอดแล้วก็ระเบิดอีกรอบนึง ยังไม่ได้กด ulti เปิด map ตายนะแบบนี้ <laughs> เป็นความเสียหายแบบวงกว้าง นะฮะคือแบบ ใหญ่มาก ประมาณนี้ครับสำหรับตัวใหม่นะแบบรีวิวคร่าวๆนะครับ ก็เดี๋ยวมาเล่นกันอีกทีเนาะ